อยู่เมืองทองมาก็นานแล้วอยากจะป้ายยาร้านหมูกระทะที่จริงใจต้องฮาเฮหมูกระทะเลยค่ะ คือที่ชอบเนี่ยคือร้านเนี่ยเขาเติมกุ้งทั้งคืนเลยค่ะเพื่อนๆแล้วลายอาหารคือหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำอาหารทะเลหรือว่าจะเป็นเนื้อหรือหมูมีหมดเลย เลือกได้ตามใจชอบ เดินเข้ามาในลายอาหารบอกเลยว่าละลานตาสุดๆเพราะอาหารกินเล่นเขาก็มีเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นขนมจีบมียำของทอดคือเพียบเลยเพื่อนๆถูกใจมากๆแล้วคือน้ำจิ้มที่นี่เขาอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดเลือกสรรได้เลยตามใจชอบเครื่องดื่มก็มีอีกเพียบบรรยากาศในร้านก็สบายๆเลยค่ะไม่อับไม่อุดอู้เพราะหลังคาเขาสูงมาก บอกเลยค่ะว่าวันนี้จะจัดซีฟู้ดฉ่ำๆไปเลยแล้วของเขาสดมากค่ะเพื่อนๆกินกุ้งฉ่ำๆ joy ๆเพื่อนๆเราก็คือ happy ปิ้งหมูย่างหมูกินฉ่ำแล้วสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเนื้อสไลด์ร้านนี้เขาดีมากค่ะเพื่อนๆจิ้มน้ำจิ้มกินไปเลยฟินๆตามที่โบราณเขาบอกกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่เราก็เลยมาตักไอติมเลยค่ะสำหรับร้านนี้เตยบอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆเพราะรายอาหารเขาเพียบเลยแล้วราคาต่อหัวแค่สองร้อยสามสิบแปดบาทเท่านั้นสำหรับวันนี้อิ่มฟินจอยกลับบ้านนอนแล้วจ้า